การสร้าง branding นี้อาจจะเป็นอะไรที่ดูห่างไกลจากความเป็นโชห่วย หรือว่าร้านขายของแบบดั้งเดิมนะครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่าการสร้าง branding เนี่ยนะครับต้องบอกเลยคือสินทรัพย์ของคุณ เพราะว่าวันนี้ฮะถ้าเกิดคุณคิดนะฮะผลิตภัณฑ์หนึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยที่คนเข้าไปในร้านคุณเนี่ยนะครับแล้วเขาเลือกซื้อเนี่ยเลือกซื้อจากแบรนด์ที่เขารู้จักนะครับ นะ ดังนั้นวันนี้ครับตัวร้านของคุณเองก็เหมือนกันครับร้านของคุณเนี่ยนะครับได้เคยสร้าง branding หรือเปล่าหรือว่าแค่เอาว่ายอดขายแล้วก็ปิดร้านแล้วก็เปิดใหม่ทุกๆวันแบบนี้นะครับคือสิ่งแบบนี้นะครับพอทำนานๆเนี่ยมันจะเกิดอาการที่เรียกว่าร้านคุณล้าสมัยนะครับ วันนี้ครับต้องบอกว่าการสร้าง branding เนี่ยนะครับมันคืออะไรมันก็คือการที่นะครับตั้งแต่คนเนี่ยนะครับเดินเข้าร้านคุณเลยนะครับเข้าไปใช้บริการดูสิ่งของนะครับจนเดินออกมานะครับนะนอกร้านแล้วรวมถึงยังอาจจะเห็นนะครับชื่อร้านของคุณเนี่ยนะครับ อยู่ตรง Facebook อยู่ตรง YouTube นะฮะแต่วันนี้ร้านของเราทำแบบนั้นหรือเปล่าครับ ต้องบอกก่อนครับว่าเข้าใจครับว่าสิ่งสิ่งนี้อาจจะดูไกลตัวท่านผมเข้าใจเลยนะครับ การทำ branding เนี่ยบอกเลยครับต้องใช้งบประมาณนะครับทางการตลาดเพื่อทำให้คนจดจำนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาได้กลับมานั้นเนี่ยนะครับมันคุ้มนะฮะกับการที่คนเนี่ยนะครับจะรู้จักแบรนด์มากขึ้นไว้ใจแบรนด์มากขึ้นแล้วก็ซื้อสินค้าเพิ่มขึ้นตามลำดับครับวันนี้ถ้าเกิดคุณเป็นร้านโชห่วยหรือร้านแบบ ขายของแบบดั้งเดิมแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่าการ branding เนี่ยนะครับจะบอกว่าไม่สำคัญไม่ได้ครับแต่ทีนี้การที่เราจะใช้ทุนตรงนี้มันต้องมีมันต้องมีทุนมันต้องมีคนนะครับนะคอยช่วยเหลือในการทำออนไลน์ในการที่จะวางแผนในการทำโฆษณาหรือคอนเทนต์ต่างๆนะครับออกไปให้กับคนได้ดูครับว่าร้านของคุณคืออะไรถ้าวันนี้นะครับคุณไม่ได้มีตรงนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าคุณต้องจับมือร่วมกับคนที่เขาทำแล้วล่ะนะครับ คุณจะเห็นว่าวันนี้นะครับแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยมีการนะครับจับมือร่วมกันนะครับเพื่อเพื่อผนึกพลังกันนะครับทำงานให้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่าความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นมาวันนี้ทำไมคุณไม่จับมือกับนะฮะแบรนด์ที่เรากำลังจะสร้างคือ Renny Express ครับจับมือร่วมกันครับเป็นแบรนด์คนไทยครับนะฮะจะทำให้คุณนะครับผ่อนแรงทุ่นแรงไปได้นะครับเพียงแต่คุณนะครับก็เริ่มต้นกับเรานะครับศึกษานะครับว่าเราเจ๋งยังไงวันนี้ครับมีคนทำแบรนด์ให้คุณแล้วนะครับเหลือแต่คุณครับแค่นำเอานะครับระบบเนี่ยนะครับไปใส่ไว้ที่นะครับที่ที่ของคุณแล้วก็ต้องมีทุนเริ่มต้นนะครับของคุณเองนะฮะต้องมีเงินเริ่มต้นครับผมบอกเลยตรงนี้นะครับต้องมีเงินเริ่มต้นนะครับถ้าวันนี้ใครพร้อมนะครับที่จับมือร่วมกับ Renny Express ครับต้องบอกครับ Renny Express ครับเป็นบริษัทที่เราเนี่ยนะครับมีมากว่านะครับเจ็ดปีเราประกอบธุรกิจนะครับตู้ vending machine ตู้เติมเงินทั้งหลายนะครับที่คุณรู้จักนะฮะวันนี้นะครับเราขยายตัวเราออกมาเป็นนะครับ Renny Express ซึ่งทำให้คุณนะครับสามารถเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อสะดวกส่งสะดวกจ่ายนะครับสามธุรกิจครบจบในที่เดียวนะครับถ้าวันนี้คุณสนใจนะครับจับมือกับเราครับติดต่อเข้ามาทันทีครับ